เฮ้ยมูฮันแลนด์ว่ะ เฮ้ยมูฮันแลนด์ว่ะ
ควย
เว้ย
เดียว จะแน่ เดียวสัตว์ หาย อยากเจอ อยากเจอ <laughs> อยากเจออยากเจอ <laughs> นะ <laughs> เอ้ยเอ้ย
เอ้ยไปนี่แล้วว่ะเลคันที่แล้วว่ะ เลคันที่เลคันที่
โรซิโม่เหรอะ
เออยังตามอยู่นี่ก็อยู่เลคันที่เนี่ยเนี่ยเลคันที่เนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
เออตรงเนี้ยเลคันที่
ไอ้สัตว์
เลยคันที่ว่ะไอสัตว์ยังไอ้นี่อยู่ยังอยู่ เลยคันที่ว่ะเลยคันที่ว่ะไอสัตว์ <laughs> มันชื่ออะไรวะป่าอะไรนะ ฮะ <laughs> กูเลยว่าไอ้ที่มึงไปหาเรื่องกับมันชื่ออะไรนะ
กูวาอาร์ตเทซ่า
ไม่ มึงไอ้ที่มันชื่อนั้นน่ะ มันชื่ออะไรวะ ที่มึงแอดเฟซมันไปอ่ะมันชื่ออะไรนะป่าไอ้ชื่ออะไรนะ
ป่าต้า
อาต้า เออรถ
เอ้ยมึงบอกว่ากูป่ากายว่าอย่าไปว่ามันอย่าไปว่ามัน
<laughs>
เลดกันที่เลดกันที่
อะไรวะมันนะไอ้นามสกุลมาอะไรวะฮะ อะไรไอ้หอยอะไรนะ
อะไรวะทีมงานหอยมหัศจรรย์ ปัดอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
อาร์ตอาร์ต อาร์ต เหรอ
ตอนนี้วิ่งแขวะมันอยู่ เล่นเล็กกันที่อยู่เลยไอ้สัตว์
อะไรวะ
ใครเรียกวะ
เออ
พอดีกูค้างกูเลยหลุด กูเลยออกมาก่อน
แล้วคำสุดท้ายพร้อมกันเลยนะเว้ยทับบี
ทำไม
ใช่ใช่ไหมเรซิโม
อะไรนะ
เอามา
<laughs>
ใช่ไหมมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ ID 10 ROSIMO ROSIMO พร้อมยังอ่ะหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เจวิโรซิโม ไปเกือบ35สยามวะ
เออ
ไอสัตว์เดี๋ยวกู เปลี่ยนละ
ทำอะไรกันวะ <laughs> เถียงกันเอง
ไอชายหาดที่มีเรื่องเนี่ยมันไปไหนหมดแล้ววะ
ไม่รู้อยู่บ้านไออาร์เนี่ย มาดิ
กูยิงกูไปขโมยรถมา2 คันแล้วเนี่ย เอาไปลงน้ำนะ
เฮ้ยมันมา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 มันมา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 โอ้ขอดูชื่อหน่อยดิขอดูชื่อหน่อยขอดูชื่อหน่อย โอ้จอห์นวินสันโอ้
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
โอ้โห